คือการที่จะนะครับ หาเรื่องราวต่างๆของพระเครื่องนี่มันไม่ได้ง่าย เนี่ยอย่างเหรียญเนี่ย เหรียญที่เซียนเขาหากันมาตั้งนานว่าเหรียญนี้เป็นที่ไหนเนี่ย มันไม่มีหรอกครับพระเครื่องที่เราจะหา นะครับที่ให้ไม่ได้ อย่างเนี้ย ภาพบานเนี้ย ไปเล่นเป็นอุทัยธานีกัน พอเวลามีคนบอกเฮ้ยภาพเนี้ยไม่ใช่อุทัยนะผมมีรูปนี้อยู่ด้วย ผมก็ไม่รู้ผมเก็บไว้ไหนแต่ผมมี รูปถ่ายอันนี้ พอบอกว่าเนี่ย ไม่ใช่อุทัยนะ ไม่ใช่พ่อปาวัดโบสถ์นะ ก็บอกใช่พ่อปาวัดโบสถ์นี่หน้าคล้าย ไม่ได้แปลกไอ้เรื่องหน้าคล้ายไม่ได้ติดอะไร แต่ทำไมภาพถ่ายไม่มีพัดอันเนี้ย แล้วเวลามา โพสต์ก็จะมีแต่คำกระแนะกระแหน คือคนพวกนี้เวลา ถามว่ามีสายตรงหลายๆสายนะครับพระนี่แพงพี่รับประกันผมรับประกันให้คำว่ารับประกันเด็ก8 ขวบก็พูดได้ พอเวลาถามว่าคุณเป็นสายตรงใช่ไหม หลวงพ่อมรณภาพปีอะไร หลวงพ่อบวชปีอะไร ใครเป็นอุปัชฌาย์ให้ อึกอึกอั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 กอึกอึกพูดไม่ได้พูดได้แค่ว่า ผมไม่รู้หรอกแต่แบบนี้ทันแน่เขาเล่นกันมาแบบนี้ เฮ้ย เมื่อคุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวหลวงพ่อ แต่คุณพูดเสมือนว่าคุณเนี่ยคือสายตรงที่รอบรู้ทุกอย่างแล้ว แค่ขายพระเป็น คือสายตรง แล้วเที่ยวมากำหนดนู่นนี่นั่นมันไม่โอเคนะ แล้วคนพวกนี้ก็จะมีแต่คำพูดเนี่ยดิสเครดิตคนอื่น และก็สร้างวาทกรรมเสมือนว่าตัวเองคือผู้ที่เก่งที่สุด ผมว่า ถ้าเรายังยึดติดกับคำพูดของพ่อค้าพระพวกนี้อยู่เนี่ย จะมีพระแท้ที่ถูกทำลายโดยพ่อค้าพระพวกนี้อีกเยอะ ใช่ เนี่ยไม่รู้ประวัติแต่รู้ว่าของผมแท้รู้ว่าราคาเท่านี้เขาเล่นกันเท่านี้ อ่ะถ้าเรื่องราวแบบนี้ถ้าใครยังคิดว่าภาพถ่ายบานเนี้ยเป็นหลวงพ่อปาวัดโบสถ์เห็นไหมท่านไม่มีพัดอันนี้เลย และที่พีคสุดมันคือตรงนี้ อันเนี้ยเป็นพัด งานศพหมอคงถาวรเวช เห็นไหมครับ คงถาวรเวช ปีพ.ศ. 2458 58นี่58ผมถามว่า58เนี่ย แล้วพ่อปาวัดโบสถ์มรณภาพปีอะไร คือแค่เหมือนกับไม่เหมือนอ่ะมันไม่ได้ เพราะทุกวันนี้คนหน้าเหมือนมีเยอะ แต่เราต้องดูจากหลักฐานทั้งหมดไง เนี่ย58พ่อปาวัดโบสถ์มรณภาพปีอะไร คำตอบคือ53ท่านมรณภาพ53ท่านเอาพัดอนาคตมาปักได้ไหม อ้าวให้57ก็เถอะครับ57เนี่ยท่านเอาพัดอนาคตมาปักได้ไหมนี่มัน58หรือถ้าภาพถ่ายเนี่ย คือจริงๆพัดเนี่ย ปัก58ภาพนี้จะถ่าย60ก็ได้ ภาพนี้จะถ่าย70ก็ได้แต่มันถ่ายก่อน58ไม่ได้ ถูกไหมครับแล้วเนี่ยชลา อันนี้หนุ่ม ถ้าเกิดว่า จริงๆนะพัดเนี่ย58ท่านจะถ่ายพศ70ก็ได้นะ60 65ก็ได้พัดต้องมีมาก่อน แต่ถ้าเกิดอันนี้ถ่าย58หน้าท่านหนุ่ม แล้วตอนนี้แก่ไหมล่ะ คือ เราต้องเล่นพระบนความจริงครับ ภาพถ่ายเนี่ยเป็นพระเกจิราชบุรี เป็นพระเกจิราชบุรีอ่ะมากล่าวถึง นะครับ งานศพหมอคงถาวรเวช นะ งานศพหมอคงถาวรเวช กรมหลวงชุมพร เป็นผู้ดำเนินการนิมนต์พระเกจิเข้าไปสวด งานศพนะครับ หมอคงถาวรเวชคือใครคือผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชคนแรก พระที่เข้าไปสวดในงานศพ ของหมอคงถาวรเวช เป็นพระ3จังหวัดจะเป็นส่วนใหญ่กรมหลวงชุมพรเป็นผู้นะคัดเลือกนิมนต์ มีราชบุรี10รูปหรือ11รูปเนี่ยเพชรบุรีแม่กลอง เห็นไหมฮะ แล้วต้นฉบับของภาพถ่ายอันเนี้ยฟิล์มอยู่ที่ร้านเสถียรทองโพธาราม ฉะนั้นนี่คือถ้าจะเอารูปนี้กลับมาเล่นให้ตรงวัดเนี่ย นะแล้วต้องไปค้านกับ ข้อมูลเก่ามันก็เหมือนพ่อลุงกับเหรียญพ่อลุงวัดท่ากระบือรุ่นแรกอ่ะ คือทำไมเราไม่หยุดที่จะแสดงความคิดเห็นด่าทอเสียดสีกัน แล้วมาค้นหาความจริงกันล่ะ พัดนี้สื่อสารอะไรพัดนี่พัดงานศพหมอคงถาวรเวชหมอคงถาวรเวชถูกป่างานศพท่านจัดขึ้น58ท่านตาย57ในพัดก็ลงพศไว้ก็ไปดูประวัติหลวงพ่อปาท่านสิ เห็นไหมครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะผมพาไปดูอะไร ขำๆกันเข้าไปอีก อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางออกนอกวัดอะไรก็ว่ากันไปอ่ะเดี๋ยว นะเวลาเรามีข้อพิพาทของเรื่องพระเครื่องเนี่ย เราควรที่จะนะมาตั้งสติอย่าทะเลาะกันการทะเลาะกันพอด่าเขาไปปุ๊บอ่ะคุณจะถอยหลังกลับไม่ได้แล้วคุณก็ต้องเดินหน้าล่ำไป ถูกไหมพอด่ากันปุ๊บเนี่ยหันหลังไม่ได้แล้ว เนี่ยอย่างเรื่องราวของเหรียญถอนบล็อกเนี่ยคุณเห็นไหม เนี่ย หน้าเดียวกันคนละวัด พ่อทองพ่อเคนหน้าเดียวกัน เนี่ยจ่าเจ๋งมโนลมเนี่ยเก็บภาพมาฝากผม อันเดียวกันเลยเขาใช้การถอนบล็อกครับ ตีจากบล็อกเดิมเอาเหล็กนิ่มตีใส่บล็อกเอาเหล็กนั้นทำให้แข็งแล้วมาตีใส่เหล็กนิ่มก็ได้บล็อกตัวอันใหม่ เปลี่ยนหลัง พอผุด พอแช่มฉลอง หน้าเดียวกันไหม นี่สมเด็จพุทธจารย์โตหลวงพ่อบุญชู 9 9 9 9เลขหนึ่งเลขหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้วัดโพลหัส อันนี้ พ่อเบี้ยว วัดสุประดิษฐ์ ใช้หน้าอันเดียวกันเลย เป๊ะ เปลี่ยนหลัง พ่อผาง พ่อโกศล มันคือเรื่องราวของว่าคือคุณต้องเห็นเยอะๆ แต่ผมไม่เข้าใจว่าพ่อค้าพระจ๋า แค่คุณไม่ไปตีอะไรเก๊หรือไม่ไปกำหนดอะไรให้มันเล่นแพงเล่นถูกตามใจตัวเองเนี่ย ปัญหามันไม่เกิด แต่ปัญหาทุกวันเนี้ยที่มันเกิด เพราะคุณพ่อค้าทั้งหลายแหล่เนี่ย นะครับต้องการที่จะสร้างโปรไฟล์ตัวเองให้เป็นเทพเจ้า ไปหลอกเขาว่าเราเป็นเซียนแล้วเราก็ไปกำหนด ว่าอันนั้นแท้อันนี้เก๊มีแต่แบบนี้เท่านั้น โดยที่เรารู้อยู่แก่ใจว่ากูพูดอะไรใครก็เอาผิดกูไม่ได้ กูอยากจะเล่นแบบนี้นะครับเขายังไม่รองรับการฟ้องร้องแจ้งความนะใครทำอะไรข้าไม่ได้ ข้าทำแบบนี้จะทำไม ข้ากำหนดแบบนี้ก่อนข้าได้ตังก่อน จรรยาบรรณมันไม่ได้ปลูกฝังจรรยาบรรณและไม่ได้ศึกษาหาความรู้กันมาสุดท้ายมันก็ไปเถียงกับคนที่รับมาจากวัดอะสิครับ มันก็ไปเถียงกับคน เล่นพระที่เขาเล่นมาก่อนสิครับมันก็เกิดการเป็นประเด็นนะสิครับแล้วสุดท้ายเวลามีประเด็นนะครับคุณพ่อค้าทั้งหลาย แม่งเอ้ยอุ้ยไม่ใช่พูดไม่เพราะไม่เคยตอบข้อมูลไม่เคยตอบคำถามกูด่าอย่างเดียวเฟสอวซ่าเฟสอวตารเกลียนอย่างเดียว แล้วใครเขาจะอยากเล่นพระล่ะครับ ผมยังไม่เคยเห็นเคสกรณีการถกเถียงพระหลวงพ่ออะไรแล้วมันฟันมีใครลงมาฟันธงเป๊ะว่าคืออะไรเลย ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่างพ่อลุง69เนี่ยทุกวันนี้ใช่รุ่นแรกพ่อลุงไหม ไม่ใช่แต่บอกไม่ได้หรอกว่าไม่ใช่ยังไงคือไม่ใช่ของมันคนเดียวอะ แต่เวลาได้มากูขายแพงเหมือนกัน อย่างพ่อลีว่าโสการามเนี่ย นะคนซื้อกันเยอะแยะ ไหนอะไอคนที่บอกว่าไม่ใช่ก็จะไม่ใช่อยู่อย่างนั้นอะคือมึงไม่เล่นไม่ได้แปลกแต่มึงจะอย่าไปห้ามคนอื่นเขาเล่น เพราะคนที่เขารับจากวัดมาเนี่ย นะ เรารับไม่ได้หรอก อย่างพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ย เห็นไหมไอ้บล็อกไม่คีบบุหรี่เนี่ยเล่นกันมา20 ปี อยู่ๆบอกแบบนี้เก๊เงี้ยผมบอก และไอ้คนที่กำหนดเก๊ไปดูหน้าดิครับ เอาง่ายๆเหรียญเก๊นะมาก่อนเขาเกิดมีมาก่อนแอดมินคนนี้เกิด แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเก๊ เอาเหรียญสร้างมาก่อนที่เขาจะเกิดอีกอะ รู้ได้ยังไงว่าเก๊ เขาไม่มีทางรู้ครับว่ามันเก๊เพราะเหรียญมันสร้างมาก่อนเขาเกิด ไอ้ที่มาบอกว่าเก๊คือหนึ่ง ไปถูกใครหลอกมากับสองอยากจะกำหนดให้มันเหลือพระน้อยๆได้ขายแพงๆ นั่นแหละครับมันคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าวงการพระเครื่องอ่ะ มันไม่ใช่ของเล่นแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่า เราจะให้คนที่ไม่รู้มากำหนดให้พระเครื่องมีปัญหาแบบทุกวันนี้มันไม่โอเค สิ่งเดียวที่จะทำให้ นะฮะวงการพระเครื่องมันยังคงอยู่คือทุกคนที่จะเล่นพระต้องรู้ในสิ่งเดียวกันคือความจริง นะครับและไอการที่เราจะเชื่อใครเนี่ยเราก็ต้องไปย้อนดูว่าเฮ้ย นะ เหมือนเขาบอกโอ้รับมากับมือปู่ทวดเลยอ่ะ คนไม่รู้ก็ให้ซื้อเว้ยรับกับมือปู่ทวด ส่วนไอ้คนรู้ก็นั่งหัวเราะ เห็นไหมครับ นะพ่อรับมากับมือสมเด็จโตคนไม่รู้ก็จ่ายตังค์ซื้อแต่คนรู้ก็ ให้สามให้ไปยันปู่รุ่นทวดให้ก่อนพ่อไปอีก3ชั่วอายุคนยังไม่ทันสมเด็จโตเลย2415แล้วทุกคนที่ตั้งตัวเป็นสายตรงเนี่ยสายตรงคืออะไร เปิดเพจมาแล้วขายพระหลวงพ่อนั้นเราคือสายตรงเฮ้ยสายตรงมันคือคนขายพระหลวงพ่อนั้นเหรอสายตรงมันคือคนที่สามารถ นะครับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของวัดรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของหลวงพ่อถามได้ตอบได้ไม่ใช่เหรอ อย่าหลงประเด็นนะครับขายตรงกับสายตรงมันไม่ใช่ นะถ้าใครจะบอกว่าเราเป็นสายตรงได้คุณต้องถามแล้วคุณต้องตอบได้นะ